จุ่มไม่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดูเอา เลี้ยงมาจังว่า30 ปีแทนที่เพิ่นสิเลี้ยงให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มึงดูขาก็ล้มเหมือนแม่
มันเป็นเลือดด่วนเลย
มันเป็นตาเลียตนแต่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มึงดู หนี้ก็หลายอยู่จักจังซี่ ตั้งว่า30 ปี อยู่จักจังซี่บ่จ้างเขาก็บ่เอา
เอาบ่เอาสิอยู่กับไผ
ดูเขาเหลือ หนีหลายเนี่ย บ่หวงหรอก
ไป
บ่ เว้าขึ้นว่าสิบ่สิลำบาก
เอาเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับไป กลับมาสักก่อนเว้ยสิไปใส่
อยู่รอดว่าอยู่รอดอยู่รอด
โอ้ยเนาะสู
กอดเข้าทรงลง นั่งปงนอนปง กะแล้ว เมียหักเมียแก้ว ของข่อยมาลอยหนีป่า ย้อนว่านี่หลาย ผู้ใดก็บ่หัวซา ยามสิ้นเดือนมา เห็นหน้าเจ้านี่ตามทวง แถวนี้มีไหม ผู้ใดเพิ่นจ่ายเงินดอก ให้มีให้บอก ค่อยบอกเคยหลอกเคยลวง ตอดจนสงขา โอวาสนาของดวง ให้มีอย่าห่วง เอามาให้ยืมนำแน่ เหลียวเบิ่งไผ เพิ่นกะเมินหนีนา ย่างกายวัดวา หลวงตายังยานคอยแว กลับมาฮอดบ้าน ลูกให้กะจองอแง บ่อยบ่มีเงินพ่อแปร ให้กะบ่แลเขายานยืมเงิน กอดหมอนแทนเมีย และเหียหัวใจแท้นอ กู้เงินทอกอสอ สิเอาใส่นอมาใส่หนี้เพิ่น ยืมเงินหมู่บ้าน เงินล้านได้หน่อยเหลือเกิน แม้แต่เมียไปยังเมิน เดินหนีย้อน หนีคอยลาย สวัสดีครับพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้มพลาญชัยครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เด้อพี่น้องนะ เบิ้มพลาญชัยเป็นตนาเหลือตนครับพี่น้อง เมียหนีย้อนหนี้หลาย หามันดีขึ้นหาเมียกลับมาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้อง
ครบแล้วปิด เอา